เซ็นทรัล รีเทล ปักหมุดจุดเช็คอินจังหวัดภูเก็ต เปิดศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์และห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาฉลอง สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับไลฟ์สไตล์เดสติเนชันที่สมบูรณ์แบบที่สุด ครบจบในที่เดียว เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ บริษัทเซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หรือ CRC ตอกย้ำความเป็นผู้นำค้าปลีกค้าส่ง ในพื้นที่ท่องเที่ยว ปักหมุดจังหวัดภูเก็ต เปิดสาขาใหม่ล่าสุด ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาฉลอง ไลฟ์สไตล์เดสติเนชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดกับการออกแบบสุดสร้างสรรค์ Carnival Village ด้วยแนวคิด Retailtainment พื้นที่ที่เต็มไปด้วยสีสันความสนุก สุดตระการตา ในบรรยากาศการเฉลิมฉลอง พร้อมผนึกกำลังห้างสรรพสินค้าโรบินสัน พันธมิตรร้านค้า และแบรนด์ชั้นนำอีกมากมาย
สวัสดีครับ ผมสุรกิจ อารยรังสีครับตำแหน่งเป็น Head of Mall Operation นะครับของโรบินสันไลฟ์สไตล์ครับ โรบินสันไลฟ์สไตล์ ฉลองนะครับ วันนี้เป็นงาน Grand Opening นะครับ ซึ่งเป็นงานจัดเพื่อจะบอกประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าในจังหวัดทราบว่าเราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีพิธีงานต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับ มีงานที่เกี่ยวกับการ celebrate ในเรื่องปีใหม่นะครับ แล้วก็เราจะมีอีเวนต์ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นปีหน้า 4 มกราคมนะครับ ซึ่งก็จะมีร้านค้าที่มาร่วมที่จะให้ส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆ ที่น่าสนใจกับลูกค้าในพื้นที่นะครับ ก็ติดตามชมในแง่ของการร่วมกิจกรรมกับเราได้ครับ กิจกรรมนี้ก็อย่างที่เห็นชัดๆนะครับใน ด้านหน้าอาคารเนี่ยเราจะมีประดับด้วยต้นคริสต์มาสตัวต้นสูงกับต้นใหญ่นะครับ ซึ่งเป็น1ใน 5 สาขาของเราทั่วประเทศนะครับ ที่ติดตั้งต้นนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ ให้ประชาชนให้ลูกค้าได้เข้ามาร่วมสนุกและก็ได้บรรยากาศของปีใหม่ นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีงานที่อย่างที่เรียนได้ทราบคือเรื่องของการเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่นะครับ ที่เราจะมีกิจกรรมต่างๆตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นมกรา4 มกราคมในปีหน้านะครับ ช่วงนี้ก็ ในแง่ของร้านค้าเองแต่ร้านก็จะมีช่วงเปิดใหม่ก็จะมีแคมเปญที่จะมาให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าร้านค้า ใหม่ๆที่เข้ามาอย่างท็อปเองอย่างร้านค้าที่เปิดร้านอาหารพวกนี้ก็จะมีแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะสาขานะครับ ก็โปรดติดตามได้ตามสื่อโฆษณาที่เรา แจ้งออกไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเราก็จะมีของที่เป็นกิมมิคเรื่องของ ของที่เป็น ลักษณะเฉพาะนะครับอย่างถุงผ้านะครับกระติกน้ำนะครับ เมื่อช็อปครบ นะจำนวน ได้ตามขั้นนะครับ แล้วก็จะได้ของพรีเมียมนะครับครับ ก็ยังหวังว่าลูกค้ายังจะให้การต้อนรับและก็ ติดตามเราอยู่ตลอดนะครับ ครับ
ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาฉลอง สร้างสรรค์ประสบการณ์ Eat Shop Play ในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใคร พร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้
4 3 2 1เรียกว่าเปิดตัวกันมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ และนี่คือการเฉลิมฉลองการเปิดศูนย์การค้าโรบินสัน